สวัสดีครับ วันนี้ Max channel พามาตีผึ้งหลวงอีกแล้วนะครับรังที่2เลย วันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันสูงมากเลยครับ จะถ่ายให้ดูนะครับ นะครับผึ้งหลวงอยู่ด้านบนเลยครับ
มือทิ้งไว้ได้นะแก
มองไม่เห็นนะครับบังเชือกกระเถา เอาไว้เดี๋ยวไปรับชมด้านบนดีกว่านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้พามาถึงบนต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับภาพอาจจะชัดนิดนึง สถานที่แคบครับ นี่นะครับ ตัวอ่อนสวยงามมากเลยครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ครับ น้ำหวานใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ โอ้โห น้ำหวาน เดี๋ยว นี่นะครับ น้ำหวาน โอ้ ใหญ่มากเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เอาเสร็จแล้วครับ ลงแล้วนะครับ นี่ครับ ดูน้ำหวานครับ น้ำหวานใหญ่มาก นี่ครับ เป็นทางสีเลยนะครับ นี่ครับ ตัวอ่อนครับ อ่อนพอได้กินครับ
ในทางสีอีก
นี่ครับ ในทางสีนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้จะได้กี่ขวดนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นตอนคั้นน้ำหวานกันเลยนะครับ
ถ่ายนี่มันเป็นแย่เลย เยอะ
ถ่ายนิ่งๆหน่อย อย่าสั่นมาก
เขาไม่ใช่เอง
วางก่อน ก็วางก่อน
เราต้องให้มันย่อยก่อน
นี่นะครับ ตอนนี้คั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้21ขวดครับ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำหวาน น้ำหวานสวยๆเลยครับ รังเดียวนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ